สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฎฐริกา โพนค้อนะคะ รหัส หก หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง สอง ค่ะ ดี หนึ่ง ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูพี่เฟรมนะคะ จะมาสอนเด็กๆ เรื่องวัฏจักรการเกิดฝนค่ะ เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมเอ่ย ว่าทำไมฝนถึงตกลงมา และก็วันนี้คุณครูมีคำตอบให้กับเด็กๆค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนรู้กัน วันนี้คุณครูมีเพลง ชื่อเพลง ฝนจ๋ามาให้กับเด็กๆได้ร้องกันนะคะ เด็กๆอยากร้องกันหรือเปล่าเอ่ย ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคุณครูจะร้องให้เด็กๆฟังก่อนเลยนะคะ เพลงฝนจ๋า ฝนฝนจ๋า ฝนมาจากไหน ไอ้น้ำนั่นไง ระเหยมารวมกัน ก้อนเมฆสีดำลอยต่ำก้อนนั้น ไม่ช้านานกลายมาเป็นฝนเอ่ยอ่าเด็กๆฟังไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร้องไปพร้อมๆกันเลย หนึ่งสองสามอ่ะฝนฝนจ้า ฝนมาจากไหน ไอ้น้ำนั่นไง ระเหยมารวมกันก้อนเมฆสีดำลอยต่ำก้อนนั้นไม่ช้านานกลายมาเป็นฝนเอ่ย ค่ะ และเราก็ร้องจบไปแล้วนะคะ เด็กๆรู้หรือเปล่าเอ่ย วันนี้เพลงที่คุณครูนำมา มันมีเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ อ่า เกี่ยวกับกับ พี่ฝน ไอน้ำ และก็ก้อนเมฆสีดำค่ะ อ่า เด็กๆเริ่มจะเข้าใจกันแล้วนะคะ เริ่มจะอยากรู้แล้วว่าก้อนเมฆสีดำแทนอะไร ของฝนที่กำลังจะเกิดขึ้น เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันเลย ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องวัฏจักรการเกิดฝนกันค่ะ ค่ะ เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าฝนตกลงมาจะไปเป็นอะไรคะ ค่ะ จากที่ฝนตกลงมานะคะ จะไปเป็นแหล่งน้ำหรือบ่อน้ำแม่น้ำลำคลองค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันเลยนะคะ ค่ะ เอ่อ พระอาทิตย์นะคะ จะส่องแสงลงมาหาแม่น้ำค่ะ และแม่น้ำนะคะ ก็จะระเหยไปเป็นไอน้ำค่ะ ระเหยขึ้นไปบนท้องฟ้า มาหาพี่ก้อนเมฆสีขาวค่ะ พี่ก้อนเมฆสีขาวก็จะเกาะกลุ่มกัน แล้วก็จะกลับกลายมาเป็นพี่ก้อนเมฆสีดำค่ะ พี่ก้อนเมฆสีดำนะคะ ก็จะเกาะกลุ่มกันกลายมาเป็นเม็ดฝนตกลงมาสู่แหล่งน้ำและก็ ป่าไม้ค่ะ ฝนนะคะ มีข้อดีก็คือช่วยในการ กัดช่วยในการเลี้ยงพืชค่ะ จากการที่พืชนะคะรากดูดซึมน้ำไปค่ะ แต่ข้อเสียก็จะถ้าฝนมากเกินไปก็จะเกิดอุทกภัยเกิดขึ้นค่ะ แบบน้ำป่าไหลหลากค่ะ และก็ถ้าในแหล่งน้ำนะคะ ฝนนะคะจะทำให้พวกปลากับสิ่งมีชีวิตในน้ำดำรงชีวิตได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ จากการที่เราได้เรียนรู้วัฏจักรการเกิดฝนกันไปแล้วนะคะ ค่ะ คุณครูค่ะ อยากจะถามอยากจะบอกกับเด็กๆว่าขณะที่เกิดฝนนะคะ เราจะมีอุปกรณ์ค่ะ ใช้ในการเอ่อทำให้ฝนไม่โดนเรานะคะ ก็คือเอ่อร่มค่ะ ร่มกันฝนนะคะ แล้วก็เสื้อกันฝนค่ะ แล้วก็เอ่อรองเท้าบูทนะคะ ค่ะ ขณะเกิดฝนนะคะ เด็กๆห้ามออกจากบ้านนะคะ เราต้องแบบว่าห้ามโดนฝนเลยค่ะ จะทำให้เราไม่สบายค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมให้กับเด็กๆได้เล่นไปพร้อมๆกัน ก็คือนะคะ เราจะมาเรียงลำดับวัฏจักรการเกิดฝนค่ะ โดยการที่คุณครูพระพี่พระอาทิตย์จะอยู่จุดไหน เราจะมาทำให้พี่วัฏจักรของเรานะคะ สมบูรณ์ค่ะ ค่ะ แล้วเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆว่าพี่พระอาทิตย์อยู่ตรงไหนคะ อ่า เก่งมากเลยค่ะ พี่พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะคะ อ่า และเด็กๆรู้หรือเปล่าเอ่ยว่าพี่ก้อนเมฆสีขาวนี้อยู่ตรงไหนคะ พี่ก้อนเมฆสีขาวเราจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ต่อมาเด็กๆว่าพี่ก้อนเมฆสีดำของเราอยู่ตรงไหนคะ ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ พี่ก้อนเมฆสีขาวเราจะจะเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียงลำดับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ พี่พระอาทิตย์ส่องแสงลงมา หาบ่อแหล่งน้ำนะคะ แหล่งน้ำก็จะระเหยไปเป็นไอน้ำมาหาพี่ก้อนเมฆสีขาว พี่ก้อนเมฆสีขาวนะคะ ก็จะเกาะกลุ่มกันค่ะ กลายมาเป็นพี่ก้อนเมฆสีดำนะคะ พี่ก้อนเมฆสีดำค่ะ ก็จะลอยเกาะกลุ่มกันกลายเป็นเม็ดฝนตกลงมาค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้กิจกรรมวัฏวัฏจักรการเกิดฝนกันไปแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้างเอ่ยอ่าเรียนรู้เรื่องสีของพี่เอ่อสีของเมฆกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวถ้าเราพบเจอเห็นเมฆสีดำเราต้องยังไงคะ อ่าเราต้องรีบกลับเข้าบ้านนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวเราโดนฝน ถ้าการที่เราโดนฝนเราจะไม่สบายเป็นหวัดเป็นไอได้ค่ะเด็กๆ ค่ะ แต่ก่อนวันนี้นะคะ เราจะมาร้องเพลงพี่ฝนจ๋าเป็นการทบทวนอีกรอบนึงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงพี่ฝนจ๋าไปพร้อมๆกันเลย ฝนฝนจ๋าฝนมาจากไหน ไอ้น้ำนั่นไง ระเหยมารวมกันก้อนเมฆสีดำลอยต่ำก้อนนั้น ไม่ช้านานกลายมาเป็นฝนเอ่ย อ่าแล้วเราเราก็ร้องเพลงพี่ฝนจ๋ากันจบแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆก็รู้แล้วว่าการเกิดฝนเกิดได้อย่างไรกันแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆเก่งกันมากเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูพี่เฟรมมีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำแค่แค่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้นะคะขอขอบคุณเด็กๆค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ